วิธีการเข้าใช้งานแชทกับน้องแคร์ผ่านคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊ก เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา เช่น Google Chrome Mozilla Firefox Microsoft Edge หรือโปรแกรมอื่น ๆ ที่ติดตั้งอยู่ในคอมพิวเตอร์ของคุณ ในช่อง Address พิมพ์ www.brother.co.th แล้วกด Enter หน้าเว็บไซต์ Brother จะแสดงขึ้นมา หากพบข้อความแจ้งเตือนการใช้คุกกี้ กดยอมรับ คลิกที่รูปน้องแคร์ ใส่ข้อมูล ชื่อ นามสกุล และอีเมลของคุณ จากนั้นกดปุ่มเริ่มแชท หน้าต่างการสนทนาจะแสดงขึ้นมา คุณสามารถเลือกค้นหาข้อมูลที่ต้องการจากเมนูต่างๆ หรือพิมพ์ข้อความเพื่อสนทนากับน้องแคร์ได้เลยค่ะสำหรับการพิมพ์คำถาม เพื่อให้น้องแคร์เข้าใจความหมายได้ถูกต้อง แนะนำเป็นการพิมพ์คำถามที่กระชับ และเข้าใจง่าย ๆนะคะ เช่น หมึกเลอะกระดาษ กระดาษติดภายในตัวเครื่อง เป็นต้นค่ะ